หน้าว่าจีนเน้นใส่หมวก หวัดดีไอ้บ่าว ไอ้บ่าว กูถามว่าสถานีวิทยุไปทางไหน
แว่ แว่ แว่
ช่วย แหมเจอใครไม่เจอ เจอใบ้อะ หวัดดีไอ้บ่าว
แว่ แว่
ไอ้บ่าว แม่มึงไปไหน
แว่ แว่ อ๋อ โอ๊ย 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 โอ๊ย
อะไรวะ ว่าพ่อมึงไปไหน
แว่ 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 แว่
อะไรวะ กูถามว่าสถานีวิทยุไปทางไหน
แว่ แว่ แว่
ว่าพ่อมึง
แว่ แว่ แว่
ว่าแม่มึง
อ๋อ โอ๊ย อ๋อ อ๋อ
มึงบ้าเหรอ ครับ ครับ มาคนหนึ่งแล้ว ไอ้บ่าวมานี่ ไอ้บ่าวเร็ว ไอ้บ่าวมานี่เร็ว มาเร็ว ไอ้บ่าว มาเร็ว หวัดดีไอ้บ่าว
หวัดดีครับ
เฮ้ย อย่าเลยเว้ย กูถามว่าสถานีวิทยุไปทางไหน
สถานีวิทยุ
เออ
แต่เติ้นรู้พรือว่าผมชื่อบ่าว
เอ้า นี่มึงชื่อบ่าว
เออ
กูดมมานี่
กันดมชื่อถูกก็ดมทางต่อไอ้ดอเอ้ย
ช่วย
ผีตายโหง
เป็นเด็กเป็นเล็กมึงทำตัวให้ดีไอ้บ่าว เข้าใจไหม อย่าทำตัวเหมือนจักรยาน
พันพรือทำตัวเหมือนจักรยาน
น่าถีบเลย
เอ๊ะ ว่าเพื่อนทำตัวเหมือนจักรยาน เติ้นก็ทำตัวเหมือนปลาอ่อน
ใช่อะ
เฮ้ น่าเฉียงไง กูเฉียงกินน้ำจะแล ไปเกอะ ไปเกอะ อ้าว อ้าว อ้าว
ขาดทุนอย่างมันเจอเด็กบ้าก็เปื่อแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปสถานีวิทยุ
เออ
ไปทางนู้น เดินไปทางนู้น เฮ้ ลุง
ใช่
ขอเบี้ย 20
ฮะ
ขอเบี้ย 20
ไปไหน
ซื้อถั่วต้ม
แม่ค้าหลบหมดแล้ว
เบี้ยบาทดิ
ฮะ
เบี้ยบาท
ถ้าเบี้ยบาทใส่ยาแดงลูก
ควันหัวจะแหละ เลยตายโหงแล้ว นี่
นี่มึงลูกหลานใครนี่
ฮะ
ชื่อไร
นุ้ยเออ
เออ
ยอด
ชื่อไรก็
ยอด
ชื่อยอด
เออ
มีพี่น้องไหม
มี
พี่น้องชื่อไร
หยอก
มึงลูกใครอะ
<laughs> พ่อชื่อยิ้ม เฮ้
แม่
เปิ้น
โอ้ นี่หลานเจ้าภาพ
เออ
ดีแล้ว ถ้ามึงเป็นหลานเจ้าภาพ ชื่อไรนะมึง
ยอด
ชื่อยอด
เออ
มึงไปบอกจ่าโอมกันนะ
ใช่
เดี๋ยวพอเลิกหนังเสร็จ คั่ววัว ต้มเครื่องใน อุ่นให้มันร้อนๆ ตักสักสองโต๊ะ จัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวพอเลิกหนังถึงเดี๋ยวหนังไปกิน
ได้ ไม่มีปัญหา
ไอ้บ่าว ใช่ มึงบอกผู้กองอ้นกัน ใช่ ว่าบนโรงหนังนี้ เครื่องดื่มไม่มีแล้ว
ได้ ไอ้บ่าว ใช่
ไปบอกพ่อกันนะ พ่อยิ้มมัน
38 สักสองนัดไหม ก็ไอ้ตายโหง
ไม่เอาเว้ย อาหารนั้นกูไม่กิน
<laughs> ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ อัดเป็นเสียง เป็นคนที่มันกินดีไหมเอ้ย เจอเหรียญ 10 เหรียญหนึ่ง ออกขวาโซดาดอก